สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายจากใน YouTube ไปนานมากๆเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะสังเกตนะว่าหายไปไหน เออ ก็คือเราไปเวียดนามมาแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะอัพคลิปพยายามอัพคลิปให้ถี่ขึ้นนะ ก็คือขออนุญาตใส่ชุดนอนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาที <laughs> มาอัดคลิปนะคะ เพราะว่า คือตอนกลางวันเราค่อนข้างจะขี้เกียจนะคะ ก็เลยมาตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ เพราะมีเวลาด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วง FC Free Everything ค่ะ อี พี ที่ สิบสาม นะคะ ใช่ อี พี นี้จำได้ โอเค อี พี ที่ สิบสาม โอ้โห อันนี้มาแบบพัสดุเยอะมาก เพราะว่าดองไว้เยอะนะคะ แล้วก็ตอนไปเวียดนามก็มีมาเรื่อยๆเลย มีทั้งหมด สิบ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ ประมาณ สิบ ประมาณ เก้า เนี่ยแหละนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากซองแรกกันเลยค่ะ เป็นซองๆก่อนละกันนะคะ ก็มาดูอันนี้ อันแรกเลย มาจากน้องหงนะคะ หรือว่า เอ็ม เอช เอส underscore smile นะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบเจ้าหญิงด้วย ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้น่าจะเป็นพัสดุ give away นะคะ โอเค ตาดา อู้ โอเคค่ะนี่มีโน้ตมาให้ เป็นแบบนี้ Punchy Smilely ดีจ้า ขอบคุณที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนะ ชี้ได้อีกแล้วโห ได้บ่อยเกิน ห้าห้าหวังว่าจะชอบนะจ๊ะ อ้ออ่อนไหนไหนก็ได้กิจกรรมละ หงฝากรีวิวสกูชี่แบรนด์หงด้วยเนอร์ เป็นคัพเค้กหน้าน้องหมาสีขาวจ้า น่ารักค่ะ ชื่อตัวนี้ชื่อว่า Puppy Cake Series วัน ขอบคุณค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอแกะก่อนเลยนะคะ นี่คือห่อมาให้แบบนี้ เด้เด้มีต่อ อ๋อ มีต่อ นี่ เขาเขียนว่าถ้าสนใจสกูชี่พี่พันธ์บอกคนดูได้นะ ถ้าสั่งสกูชี่แบรนด์หงจะอยู่ที่ราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาท โอ้ถูกมาก ถูกมาก เพียงแค่บอกชื่อพี่พันธ์มาก็จะได้สิทธิ์ อ๋อ คือถ้าเกิดบอกชื่อเรามานะคะ จะได้สิทธิ์แบบว่าเหลือชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะ อาจตอนแรกอาจจะราคา หนึ่งร้อย กว่าบาทอะไรอย่างนี้นะคะ ขาดทุนกันทีเดียวเชียว ตอนนี้เริ่มหายากแล้ว โอเค ก็ถ้าใครไปบอกชื่อว่าแบบมาจาก Punchy Smilely นะคะ ก็จะเหลือแค่ชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะคะ ฝากด้วยนะ
เรามาดูของกันนะคะ นี่อันนี้เป็นของที่เราได้มานะคะ ได้เป็นอันนี้คือเรามีแล้วนะสีนี้ด้วยเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเคส iPhone นะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วนะคะ จะซื้อ iPhone เจ็ด Plus Red นะคะ <laughs> โอเคนะนี่ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ นี่มาดูสกุชี่แบรนด์น้องหงกัน ปึ๊บ อุ้ยถุงน่ารักมากเลยอะเฮ้ยน่ารัก เป็นแบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมด้วย เป็นแบบนี้ สโลอะแก เอ้ยเอ้ยดีงามดีงาม แกะดีกว่า แพ็กเกจดีมาก สวย ชิ้นละเก้าสิบคือมันคุ้มมากเลยนะเพื่อนๆ คือดูแบบงานมันละเอียดมากนะคะ นี่เห็นไหม หน้าน้องหมาสีขาวจริงๆด้วย Slow อะ slow มาก มีเป็น tag ด้วยนะคะ นี่มีลายเส้นนะ หง เค เค เอ็น slow นะคะ ชิ้นละเก้าสิบบาทนะ ถ้าเกิดแบบบอกชื่อเราไปอย่างเงี้ย น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ น้องหง น่ารักมาก
เดี๋ยวเรามาดูซองต่อไปนะคะ มาจากมูนินชุมพลนะคะ จากนครสวรรค์นะ นี่นะคะ ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันตาแดม อุ้ยขนมขนม ขออนุญาตเทนะ โอเค นี่อย่างแรกจะเป็นซูโม่นะคะ เราชอบกินมาก เป็นเหมือนโอริโอไซส์เล็กนะคะ แล้วก็มีลูกอมโอเล่ อันนี้ก็อร่อยเป็นรสแตงโมมาให้สองเม็ดนะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้คืออะไรโน้ตและของที่อยู่ด้านในนะคะ to พี่พันธ์คนสวย ระวังตัดโดนเนอร์ from เอฟ ซี โอเค ก็ฉีกดีกว่านะคะ เดี๋ยวกลัวโดนของ อุ๊ยอุ้ยสกุชี่ สกุชี่ สกุชี่ โอเค หยิบมาอย่างแรกจะเป็นโดนัทนะคะ slow ด้วย ไม่ต้องสนใจอาจจะเห็นเสียงแปลกๆ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างเงี้ยแหละ อ้าว อ๋อ มีโน้ตอยู่ในนี้ เห็นไหม คือนึกว่าจะเป็นแผ่นมาให้ โอเค เดี๋ยวตัดอ่าน นี่จะเป็น เออ เหมือน wristband ไม่ใช่ เป็นหนังยางถักนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีเป็นแหวนด้วย นี่ น่ารักมากเลย โน้ตกัน อะไร อยากจะบอกว่า นี่แหละคือโน้ต <laughs> เขียนว่าสวัสดีค่ะ ของที่ให้อาจจะน้อย และ อะไร ของที่ให้กากมากอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฝากโปรโมทงับ ไอ จี มุนิน underscore บี บี เอ็ม ซี YouTube สกูชี่ underscore shop ปลอลายมือไม่สวย เป็นการอ่านโน้ตที่พิสดารมากนะคะ คือต้องอ่านในช่วงนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องมุนิน
โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันซองต่อไปนะคะ เอาเป็นซองนี้แล้วกันนะคะ มาจากกชพรพุ่มพฤกษานะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะ นี่นี่นี่นะคะ ส่งมาให้แบบ อี เอ็ม เอส ด้วย โอเค ก็วาดรูปมาให้ด้วย น่ารักมาก เอฟ ซี Punchy Smiley นะคะ น่ารัก โอเค เรามาดูของกัน ว้าว โอเคเลย ฮึบ โอเคหมดแล้ว นี่อย่างแรกที่หยิบขึ้นมาเป็น Homemade Squishy Cake Yam Roll นะคะ เฮ้ย มันสวยมากเลยอะ เฮ้ย ขออนุญาตแกะนะคะ คือมันดู slow อะ อืม น้องเขาเป็นแบบ homemade อะทำเองอะ นี่นะคะ slow ด้วย ขอบคุณนะคะ มาอ่านโน้ตกันดีกว่านี่นะโน้ต สวัสดีค่ะพี่พันธ์หนูชื่อเบลนะ เป็น เอฟ ซี พี่มานานแล้วชอบพี่มากๆเลยค่ะ ตอนละหนูสั่งของพี่มาสองครั้งแล้วครั้งนี้ส่งของไม่แท้ไปแต่น่ารักที่สุด ตังอยู่ในซองนะคะอ้อคนนี้ส่งตามน้องคนนี้ส่งตามมานะคะ ซึ่งเราออกไปแล้วเนาะ หนูเลยถือโอกาสส่งของมาให้พี่ด้วย ของข้างในซองก็จะมีเงิน ขนม กระดาษโน้ต สมุดโน้ต Sanrio โน้ต to พี่พันธ์ squishy homemade ที่หนูทำเองอ่ะไม่ค่อยสวยแต่ให้ด้วยใจนะคะ เดี๋ยวหนูรีวิว squishy ลง channel หนูให้นะคะ channel เบลกชพร เอฟ ซี พี่ Punchy Smiley ขอให้ชอบนะคะ น่ารัก ขอบคุณนะคะน้องเบล
พวกนี้ อุ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนดีกว่าเพื่อนเราชอบสนุปปี้นะคะ กระดาษโน้ต สมุดโน้ต ขอบคุณนะคะ มีคิตตี้ด้วย นี่เราก็จะเป็นขนมของกิมิโดโซมิเนสวิต้านะคะ น้องส่งมาให้ขอบคุณมากๆนะคะ
โอเค มาดูซองต่อมานะคะ มาจาก พี่ปีอ้อปีใหม่ underscore สกุชี่จังหวัดพัทลุงนะคะ บ้านเกิดพ่อกับแม่เราเอง <laughs> ส่งมาแบบลงทะเบียน โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกัน เอฟ ซี พี่พันชี่ เอ้ย เอฟ ซี พี่พันโอเค เรามาดูกันตะเดม ฟึบอู้ เฮ้ยโน้ตนะคะ ใหญ่มาก ชึบ สวัสดีค่ะพี่พันหนูชื่อปีใหม่นะ หนูส่งของให้ครั้งแรกหวังว่าพี่จะชอบนะ หนูเป็น เอฟ ซี พี่พันนะ พี่พันน่ารักมาก ของที่ส่งให้มีลูกอมเปรี้ยวจี๊ดสกุชี่เดนาคิตตี้สี่ชิ้นโอ้ลูกอมเปรี้ยวจี๊ดหนูให้พี่พันกินโชว์ให้ดูหน่อย ห้ามคายเด็ดขาด เดี๋ยวส่งของมาให้อีกนะ หนูติดตามตอนหนูปสองแต่นี่หนูอยู่ปห้าแล้ว อุ้ยสามปีนะคะ นานมาก เอฟ ซี พี่พันโอเค เดี๋ยวน้องเขาให้กินลูกอมใช่ไหมโอเค เราจะมากินลูกอมกันก่อนนะคะ โอ๊ย เรื่องแบบนี้พี่ถนัดอยู่แล้ว เดี๋ยวจะกินแบบว่าไม่ให้เห็นสีหน้าของความเปรี้ยวหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันสบายอ่ะ มันสบายมากอ่ะ ดูจากตา <laughs> อืมอร่อยนะคะ เราชอบกินแบบนี้ อันนี้เป็นรสส้มนะ รู้สึกว่า อืม เคยกินแต่รสเลมอนนะที่มันเป็นสีเหลืองอ่ะโอ้เปรี้ยวมาก ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยมันเริ่มหวานละ โอเครีวิวต่อนะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทสีเหลืองนะคะ มีซอสราด slow มาก slow มากเลยอะ น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ สี่ชิ้นด้วยกันเลย ชมพูเหลือง เหลือง sprinkle ฟ้า sprinkle อุ้ย slow ทุกชิ้นเลยอะขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูซองต่อมากันนะคะซองสุดท้ายแล้วเนาะก็จะมาจากเอ่อไข่มุกสกุชี่คอมจังหวัดขอนแก่นนะคะอู้ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่นนี่ ไข่มุกสกุชี่คอมนะคะส่งมาให้ อี เอ็ม เอส ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน น่ารักอู้เยอะมาก คือมันตูมากอะซองเนี้ย เคหมดแล้วเราขออ่านโน้ตก่อนนะคะนี่โน้ตนะ สวัสดีค่ะพี่พันธ์หนูได้มีโอกาสส่งของให้พี่ครั้งแรกของอาจจะน้อยแต่ให้ด้วยใจนะคะ love love พี่พันธ์ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวส่งของให้อีกนะคะส่งให้จากใจเลยนะคะลายมืออ่านไม่สวยขอบคุณนะคะน่ารักมากอะลายมือน่ารักมากโอเคเดี๋ยวมาดูอย่างแรกอันนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะซึ่งเราขายอยู่ด้วยนะคะตัวนี้เราขายอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะ slow นะของเราก็ slow ทุกชิ้นเลยนะมาอุดหนุนกันได้ นี่น้องเขาก็ขายหนึ่งร้อยหรือเปล่า โอเค ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นอันนี้น่ารักมากเป็นเหมือนฮอทดอกขนมปัง slow ด้วยอะ น่ารักมากเลยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นเต่านะอุ้ยเฮ้ยคือเนื้อมันดีอ่ะ น่ารักมาก slow มากเลย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นอันนี้เป็นของแท้นะเป็นคุมะนะคะคุมะบอลนะ นี่เริ่มแลแล้วหรือเปล่ามีแท็กด้วยขอบคุณมากๆนะคะน่ารักจังเลย
ค่ะต่อไปจะเป็นแบบกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องแรกมาจากเด็กหญิงธนพร สมงามทรัพย์นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เลย ส่งมาให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ตาดา อุ้ยอุ้ยน่ารักมาก โอเค เรามาอ่านโน้ตก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่พันธ์หนูกับน้องส่งของให้เป็นครั้งแรก หนูกับน้องชื่อจูนกับจูเนียร์ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องจูนกับจูเนียร์ ของที่ส่งมาจะเป็นอันนี้ ปังปอน Hello Kitty นะคะ วิ slow มากอะ เฮ้ย กลิ่นหอมมากตัวนี้ slow มาก มี tag ด้วย นี่นะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ
ตอนต่อมานะคะมาจากกนกวันปริธรรม อืม จังหวัดนครราชสีมานะคะ โอเค ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่เลย ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน แทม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 ว้าว โอเค มาดูโน้ตค่ะ นี่ เราต้องหาโน้ตมาอ่านก่อนนะคะ ว่าแบบ อู้ <laughs> เด้ง ว่าน้องเขาแบบอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงนะคะ สวัสดีค่ะพี่พันธ์หนูชื่อกวางค่ะ หนูได้ส่งของให้พี่พันธ์แกะค่ะ มีสกุชี่ลูกบอลขอโทษนะคะ ที่ส่งของมีตำหนิมาให้ค่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ เราไม่ซีเรียสไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ หนูทำเองอีสกุชี่ทำเองอ่านไม่สวยนะคะ โดนัทโมเดลของหนูเองค่ะ ฝากไปติดตาม ไอ จี YouTube พัสดุมาแล้วจ้า โอเค ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ นี่เลย นี่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันเนาะ อย่างแรก อันนี้อะไรอะเปลือกไข่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ อันนี้นะคะ เป็นสกุชี่ น้องเขา paint เองหรือเปล่า นิ่ม slow มาก แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ ลูกบอลนะ สีแดงอุ้ยมันนิ่มมากเลยอะตอนแรกนึกว่าจะแข็ง นิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะอะไรไม่รู้นะคะ สกุชี่ homemade หรือเปล่า มันไม่บีบไม่ค่อยได้แต่มันก็บีบได้นะ เอองงปะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ ตุ๊กตา น่ารักมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วยโดนัท โดนัทสีฟ้า เฮ้ยมันดูนุ่มมากอะเฮ้ยมันนุ่มมาก แกไม่ควรเกิดมาเป็นสกุชี่อะควรเกิดไปเยลลี่มากกว่า <laughs> คือมันเนื้อมันแบบยวบยามมาก ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้สกุชี่ homemade เป็นคิทแคทหรือเปล่า <laughs> มาเป็นแท่งๆ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษอันนี้มาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ต่อมานะคะ เกือบสุดท้ายแล้วนะ มาจากซีรีนันแสงพัฒนะคะ หรือว่า YouTube มิวซีรีนันนะคะ น่าจะชื่อน้องมิวเนาะ โอเค ส่งมาแบบลงทะเบียน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องส่งอะไรมาบ้างแทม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  ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันนะคะ อันนี้คืออะไร หูฟัง ไม่ใช่ ไม่รู้มันคืออะไรนะคะ แต่แบบน่ารักดีนะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อ wristband นะคะ ใส่เลย ของรอเก้าด้วยเราชอบ ก็มีอันนี้นะคะพวงกุญแจนะน้องหนู หนูหนูน่ารัก แล้วก็มีเป็นปากกาดำนะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้อะไรลิปหรือเปล่า ลิปมันนะคะ เป็นแบบลิปบาล์มอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรแถมจ้าอย่าลืมรีวิว โอเค เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้สุดท้ายนะคะ มีอันนี้มีโดนัทนะคะ สีเหลือง แล้วก็มีเป็นดอกกุหลาบน้องเขาพับมาให้ม้วนๆมาให้น่ารักมากสวยมากขอบคุณนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกกระดาษโน้ตมีเป็นถุงอะไรอย่างนี้นะคะ ฝากไปกดติดตาม YouTube มิวสิรินันท์ด้วยนะคะนี่ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะอันนี้โน้ต to พี่พันธ์โอเคเดี๋ยวขอแกะก่อนนะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปขอแกะค่ะพี่พันธ์วันวันนี้หนูส่งของให้พี่เป็นครั้งแรกนะคะตอนแรกว่าจะส่งไปนานแล้วแต่หนูก็ลืมทุกทีวันนี้ได้ไปส่งของลูกค้าเลยส่งให้พี่ด้วยหนูติดตามพี่ตั้งแต่หมื่นกว่า sub โอเคส่งส่งพี่น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ขาดเล็กน้อยต้องขอโทษด้วยนะโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะน้องเขา ใส่กระปุกมาเราไม่แน่ใจ อ๋อเป็นเหมือนแคปซูลนะคะแคปซูลยาอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะมีเม็ดโฟมด้วยอุ้ยสวยอุ้ยน่ารักขอบคุณนะคะ โอเคแล้วก็อันนี้ อันที่เขียนว่าอย่าลืมรีวิวไม่เกี่ยวนะโอเคโอเคแถมจ้าเดี๋ยวขอแกะเลยนะคะ แกะยังไงล่ะเนี่ยน้องเขาแพ็คมาดีมากอะมันแน่นหนามาก อือหือฟันก็ยังทำลายไม่ได้นะคะ
ที่ได้มาเป็นอันนี้นะคะ เหมือนกันเลยเหมือนกันพี่ใส่อยู่ขอบคุณนะคะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจากร้านต้นข้าวเดสกอร์ช็อปนะคะ จังหวัดเลย เลย ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฝาก เอฟ ซี ฝากลง YouTube ด้วยค่ะ โอเค เปิดเลย หนึ่งสองสามจ้าเด อู้ อุ้ยสลาม ไม่ อันนี้เป็นกระปุกใส่สลามนะคะ ที่เก็บสลามน้องเขาส่งมา แล้วก็มีฝา แล้วก็มีเป็นกระเป๋าใส่ของรักพี่พันธุ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีเป็นแว่นตา อุ้ยแว่นตาน่ารักอะเป็นคิตตี้ใส่เลย นี่นะคะ คือมันไม่มีแบบไม่มีเลนส์อะ <laughs> เออ แต่ก็ใส่ได้นะคะ มีอะไรอีก น้องเขาแบบ ใส่อีพวกอย่างเงี้ยมาเยอะมากที่มันเป็นกระดาษ อันนี้อะไร โน้ต โน้ต อ่านโน้ตก่อน ดึบดึบ นี่ไง แล้วก็ไม่มีกรรไกรไง อ๋อ ได้แล้ว นี่โอ้ใหญ่มาก นี่
หนูชอบพี่พันธุ์มากเลยนะคะของที่ส่งไปอาจจะไม่ชอบขอโทษด้วยนะคะส่งให้ด้วยใจค่ะสลามเนื้ออาจจะไม่ค่อยดีกินเหม็นขอโทษจริงๆค่ะใส่แว่นด้วยนะคะโอเคนี่ใส่อยู่นะคะทำคลิปต่อต่อไปนะคะเขียนผิดเขียนไม่สวยเขียนเบี้ยวขอโทษจริงๆค่ะ เอฟ ซี พี่พันธุ์ฝากลง YouTube ด้วยค่ะโอ้ยน่ารักมากลายมือน่ารักมากขอบคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูสลามกันดีกว่านี่อุ้ยเป็นสีม่วงมุกด้วยนะเนี่ย แกะแกะแกะ
โอเค เมื่อกี้เมมเต็มนะคะ ไปนั่งลบรูปอยู่ ก็เดี๋ยวเราต้องรีบอ่านนิดนึงนะ เดี๋ยวเมมมันจะเต็มอีกรอบนะคะ โอเค แกะเลย นี่
โอเคได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอุ้ยเป็นสีม่วงมุกจริงๆด้วยดูไม่แน่ใจว่ามันเหลวหรือเปล่าน่าจะพอเล่นได้อยู่นะคะแต่สัมผัสเรื่องกินแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่สวยมาก วิจิ้มฟินมากเลยอะดูความมุกและแวววาวของมัน ยืดด้วยสวยมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ สวยมากสวยมากชอบชอบ นี่
โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้เราเยอะมากๆเลยเนาะก็คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากส่งของมาให้เราก็ที่อยู่ใต้ description box นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้เนาะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย